สวัสดีตอนเช้าๆของประเทศสวีเดนค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ แม่น้องก็เพิ่งเลิกงานเช้าค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8:10 นะคะ แม่น้องก็เพิ่งลงจากรถเมล์ค่ะ ก็เพิ่งเลิกงานตอน 8 โมงเช้านะคะ วันนี้มีฝนตกปล่อยๆค่ะ อากาศก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ ก็อยู่ที่ประมาณ 4 องศา 5 องศานะคะ เดี๋ยวแม่น้องให้ดูบรรยากาศค่ะ บรรยากาศในยามเช้าๆ แม่น้องก็กำลังเดินกลับบ้านนะคะ กลับบ้าน ไปทำความสะอาดบ้านนิดนึงค่ะ เพราะว่าเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่แล้ว ก็คือ ไม่ได้ทำความสะอาดไงคะ วันอาทิตย์ก็แค่รีดผ้า ตอนแรกว่ารีดผ้าเสร็จแล้วก็จะทำความสะอาดบ้านนิดหน่อย ก็เลยไม่ได้ทำเลยค่ะ วันนี้ก็ จะไปทำความสะอาดบ้านนิดนึง ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็แค่ดูดฝุ่นแล้วก็ถูพื้นนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าแม่น้องทำความสะอาดใหญ่เมื่อ ไม่ใช่วันเสาร์ที่แล้วนะคะ ก็คืออาทิตย์ก่อนหน้านั้นแม่น้องก็ทำความสะอาดใหญ่แล้ว ตอนนี้ก็แค่ ถูพื้นดูดฝุ่น เพราะว่าอาทิตย์นี้นะคะ น้องพอใจหยุดค่ะ ไม่ได้ไปโรงเรียน ก็คือมันเป็นสัปดาห์ของกีฬาอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือทางโรงเรียนหยุด ดังนั้นน้องพอใจก็เลยจะอยู่บ้านกับแม่นะคะ ก็ดีเลยแม่ก็มีเวลาได้ดูแลลูกค่ะ ในตอนช่วงหลังเลิกงาน ก็แม่น้องก็ไปเริ่มงานอีกทีก็ 4 โมงเย็นนะคะ วันนี้ป๊าป๊าก็จะมารับ เพราะว่าป๊าป๊าไปทำงานแต่เช้า ลูกสาวไม่ได้โรงเรียนค่ะ ดังนั้นป๊าป๊าก็เลย ไปทำงานแต่เช้าได้ ไปส่งเมียเสร็จ กลับมาก็ มากินอาหารเช้า แล้วก็ ไปทำงานตั้งแต่ 7 โมงเลยนะคะ ก็จะกลับมารับแม่น้องประมาณบ่าย 3:50ก็จะขับรถไปส่งเมีย เพราะว่า ตอนช่วงบ่ายมีฝนตกค่ะ วันนี้ทั้งวันเลยค่ะ ฝนก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ แต่ว่า เห็นป๊าป๊าว่าช่วงบ่ายมันก็จะแรงหน่อยนิดนึง เห็นพูดกันกับลูกสาวนะคะ ว่าจะเอาลูกสาวไปทำงานด้วยวันพุธ วันอังคารป๊าป๊าก็ทำงานที่บ้านนะคะ พรุ่งนี้ทำงานที่บ้าน วันพุธก็เอาลูกสาวไปทำงานด้วย วันพฤหัสก็ทำงานที่บ้านค่ะป๊าป๊า เพราะว่า ต้องไปรับไปส่งลูกสาวไปโรงเรียนไทยนะคะ เรียนภาษาไทย นี่ละค่ะ ดูสิคะ จะไม่ให้ไอได้ไงสวีเดน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวหิมะตกนะคะ อากาศจะอยู่แบบนี้แหละค่ะ ถ้าว่าหน้าร้อนก็มีฝนนะคะ นี่แหละคือสวีเดน เวลาเราเจอคนไอเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องปกติเลยนะคะ ของคนสวีเดน จะไม่มีมามองแบบว่าแบบเหมือนรังเกียจอะไรอย่างเงี้ย นอกจากจะแบบเยอะจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมองหน่อย โอ๊ยปากแห้ง <laughs> ปากซีด เริ่มหนาวมือแล้วนะคะ เดี๋ยวไงเราไปคุยกันต่อบนบ้านนะคะ เดี๋ยวแม่น้องขอเอามือล้วงเข้าไปในถุงกระเป๋าเสื้อก่อนค่ะ เดี๋ยวแม่น้องให้ดูเสื้อตัวนี้นะคะ เป็นเสื้อกันหนาวตัวแรกที่แบบว่า ตอนแรกซื้อมาจากเมืองไทย แล้วไปเที่ยวโคเปนเฮเกน แล้วทีนี้มันหนาว ก็ไม่รู้จะ มันเป็นตอนกลางคืนนะคะ ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหน พอดีมันมีห้าง H&M ไอ H&M อยู่ตรงในถนนคนเดินพอดีนะคะป๊าป๊าก็เลยพาขึ้นไปซื้อ ซื้อแบบรีบๆค่ะป๊าป๊าบอกว่าเอาแค่พอกันหนาวก่อน หลังจากนั้นค่อยไปหาซื้อที่สวีเดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปซื้อที่โซนเด็กค่ะ <laughs> ตอนนี้ดูค่ะ <laughs> ตอนนี้รูดซิปไม่ได้นะคะ ติดแค่กระดุมอย่างเดียวค่ะ <laughs> อุ้ยหนาวมากค่ะ เดี๋ยวใกล้ถึงบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวไงไปคุยกันข้างบนนะคะ โอ้ย förlåt. เฮ้ยหายเหนื่อยแล้วค่ะ กลับมาถึงบ้าน <laughs> ยังไม่ได้นั่งพักเลยนะคะ แต่ว่าหายเหนื่อยแล้ว กลับมาถึงบ้านน้องพอใจยังไม่ตื่นเลยนะคะ ถึงบ้านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนอีกครั้งนะคะ มาค่ะ มาดื่มกาแฟกับแม่น้องนะคะ กาแฟใส่มะนาวค่ะ มะนาวลูกหนึ่งอย่างเปรี้ยวเลยนะคะ เปรี้ยวมากเลยค่ะ นี่แหละค่ะ จะได้ระบายดีๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แม่น้องแบบว่า เหมือนก็รู้นิสัยตัวเองอยู่ค่ะ เป็นคนที่ชอบกินแต่แป้งขนมจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้าวเนี่ยแทบจะไม่ค่อยกินเลยค่ะ กินขนมจีนเป็นหลัก <laughs> มีพี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ต่างแดนแล้วเป็นเหมือนแม่น้องไหมคะ คือแบบ ชอบกินขนมจีนอะไรเงี้ย แล้วเป็นคนแบบว่าข้อเสียอย่างหนึ่งคือไม่ค่อยกินผักค่ะ มันก็เลยทำให้ระบบขับถ่ายเราไม่ค่อยดี ดังนั้นช่วงนี้แม่น้องก็เลยจะลดพวกแป้งนะคะ ตอนนี้ก็รอสั่งอาหารเสริมนะคะ ในเมื่อเรารู้ว่าเรา ไม่ค่อยชอบออกกำลังกายอะไรเงี้ย แล้วก็กินอาหารเดิมๆซ้ำๆ แล้วก็พยายามแบบว่า เหมือนบำรุงร่างกายอย่างอื่นแทนอะไรเงี้ยค่ะ แม่น้องก็จะกินไข่ทุกวันนะคะ วันละ3ฟอง ตอนเช้านี้แม่น้องก็กิน2ฟอง แล้วก็ก่อนออกไปทำงานนะคะ แม่น้องก็จะกินอีกฟองหนึ่งค่ะ แต่กาแฟดำเนี่ยก็คือจะกิน บางทีก็วันละ2แก้ว บางทีก็วันละ3แก้วนะคะ แล้วแต่ช่วงจังหวะนะคะ แล้วก็ความหิวอะไรเงี้ย วันนี้ทำงานไปแบบตาปลือนะคะ ง่วง ง่วงมาก เหมือนตาจะหลับให้ได้ ตอนแรกว่าจะกินกาแฟที่ทำงานแล้วนะคะ ก็คิดไปคิดมา เดี๋ยวรอไปกินที่บ้านดีกว่าอะไรเงี้ย เนี่ยแหละค่ะ การใช้ชีวิตของแม่น้องนะคะ ในตอนช่วงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ วันนี้หลังจากที่ดื่มกาแฟหรืออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่น้องก็จะทำความสะอาดบ้าน ทำความสะอาดบ้านเสร็จเรียบร้อย แล้วก็จะมาเรียนภาษาสวีเดนนิดนึงค่ะ อ่านหนังสือนะคะ อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนค่ะ วันนี้สภาพอากาศก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ มืดๆครึ้มๆแบบนี้นะคะ น้องพอใจก็ยังไม่ตื่นเลยค่ะ ตอนแม่เลิกงานมาก็เข้าไปหอมนะคะ ไปกอด <laughs> เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงจะตื่นแล้วล่ะค่ะ โอ้ยเห็นขาแวบๆ เห็นขากระดิกแวบๆ สงสัยตื่นแล้วค่ะ สงสัยตื่นแล้วนั่งเล่นโทรศัพท์นะคะ สงสัยเล่นเกม คุยโทรศัพท์กับเพื่อน เสาร์อาทิตย์นี้ก็จะพาไปเรียนว่ายน้ำค่ะ เพราะว่าน้องพอใจต้องไปเรียนว่ายน้ำนะคะ ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ ก็จะมีกิจกรรมทำกันตอนช่วงบ่าย ตอนเช้าก็วันเสาร์อาทิตย์แม่น้องก็มีเรียนภาษาสวีเดน วันละชั่วโมงนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นการพักผ่อนรีแลกซ์อะไรเงี้ยค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตในสวีเดนก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็ สภาพอากาศแบบนี้ก็ไม่รู้จะไปไหนค่ะ แล้วทีนี้อย่างสมมุติว่าเราจะไปเดินห้างเดินอะไรอย่างเงี้ยบางที บางอารมณ์นะคะ บางอารมณ์แม่น้องก็ ชอบเดินคนเดียว แต่ถ้าเกิดไม่ได้ไปกับป๊าป๊าเงี้ยเราก็อยากมีเพื่อนไปไงคะไปนั่งดื่มกาแฟหาเพื่อนคุยอะไรเงี้ย แต่มันก็ไปไม่ได้ เพราะว่า เพื่อนๆแต่ละคนอ่ะเขาก็ทำงานแล้วก็ เวลาวันหยุดก็ไม่ตรงกันอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ชีวิตเขาก็แบบไปไหนไม่ได้ยากลำบากเหมือนกันนะคะ เหมือนกันกับแม่น้องนี่แหละ คนที่มาอยู่ต่างแดนถึงจะรู้นะคะ ว่าการใช้ชีวิตเมืองนอกเป็นยังไง อยู่เมืองหนาวมากเดี๋ยวก็โหยหาเมืองไทยนะคะ ทีเนี้ยโหยหาแสงแดด ชีวิตก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ไม่มีอะไรหวือหวาไม่มีอะไรให้ตื่นเต้น ก็อยู่แบบนี้เรื่อยๆ บางทีแม่น้องก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรนะคะ บางทีถ้าเกิดทำเรื่องเล่าเราจะเล่าเรื่องอะไรวะอะไรเงี้ย เมื่อตอนเช้าๆตอนที่ออกไปนะคะแม่น้องก็ ไม่ได้ดื่มกาแฟ เพราะมันแต่เช้ามากค่ะ เพราะว่า สงสารป๊าป๊า คือเมียตื่นเวลาไหนก็ตื่นด้วยอะไรเงี้ยเพราะต้องไปส่งเมีย ดังนั้นแม่น้องก็เลยแบบว่าแบบ ให้มันเหลือสักประมาณ40นาทีแล้วค่อยออกไปแล้วค่อยตื่นก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ พอหลังจากนั้นแม่น้องตื่นมาแม่น้องก็ ถ้าชงกาแฟดื่มมันก็ร้อนไงคะมันก็จะกินแบบร้อนๆมันก็จะไม่อร่อย ถ้าดื่มกาแฟมันก็ต้องได้แบบได้อารมณ์หน่อยใช่ไหมคะ ได้ดมได้แบบได้เป่าได้กลิ่นกาแฟหน่อยไม่ใช่แบบรีบกินรีบกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไม่อร่อยดังนั้นแม่น้องก็เลยไม่ชงกาแฟดื่มใน ก่อนออกไปทำงานนะคะ ก็จะกลับมากินไอ หลังเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เปรี้ยว <laughs> เปรี้ยวมากเลยค่ะ เปรี้ยวแบบนี้แหละค่ะ ดีระบายดี หนาวหนาวหนาว แม่น้องก็ลงมารอป๊าป๊าข้างล่างนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่แม่น้องต้องไปทำงานในรอบเย็นแล้วค่ะ เริ่มงาน4 โมงเย็นนะคะ ตอนนี้ก็บ่าย 3:50แล้วค่ะ รอป๊าป๊านะคะป๊าป๊าก็โทรมาเมื่อกี้ค่ะว่า กำลังใกล้จะถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวดูซิว่า มาหรือยัง วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ หนาว ดังนั้นวันนี้ก็เลยใส่เสื้อแบบกันฝนด้วยนะคะ แต่ว่ามันไม่ค่อยอุ่นเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวปีหน้านะคะ เดี๋ยวรอปีหน้า ปีนี้ไม่อยากลงทุนอะไรเกี่ยวกับ <laughs> พวกเสื้อผ้าพวกอะไรแล้วค่ะ เดี๋ยวรอปีหน้าค่ะ เดี๋ยวแม่น้องลงทุนเกี่ยวกับชุดทำงานนะคะ ลงทุนเสื้อกันหนาวแล้วก็เสื้อกันฝนค่ะ ปีหน้า ปีนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ให้เสื้อผ้าที่มันมีอยู่ช่วยหาเงินก่อนค่ะ ประหยัดนะคะ ประหยัด ประหยัด มาหรือยัง มา อ๋อ มาแล้วค่ะ ป๊าป๊ามาแล้ว เดี๋ยวไปทำงานค่ะ เฮ้เฮ้ป๊าป๊า Ja, jag är bra, tack. Ja. โอ้ย ไอตลอดเลยช่วงนี้นะคะ โอ้ย ถ้าป๊าป๊าไม่มารับนะคะ วันนี้แม่น้องก็ต้องนั่งรถเมล์ตากฝนไปอย่างเงี้ยแหละค่ะ ต้องเดินไป พอลงจากป้ายรถเมล์นะคะ ก็เดินไปไม่ไกลค่ะ เดินไปนิดเดียว แต่มันก็ต้องเปียกอยู่ดีนะคะ และช่วงนี้คือดูค่ะ รถติด ช่วงนี้เป็นเวลาคนเลิกงานค่ะ รถก็จะเยอะหน่อย รถยังติดไฟแดงอยู่เลยค่ะ <laughs> เมื่อกี้นะคะป๊าป๊าก็ถามแม่น้องว่าฉันต้องได้ไปช้อปปิ้งซื้ออะไรไหม แม่น้องก็เลยบอกว่าไอ้น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ ก็หมดแล้ว แล้วก็ยาสีฟันที่ไว้สำรองที่ spare นะคะ ก็หมดแล้ว เพราะว่าเราก็เอาอันใหม่มาใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็น้ำยาล้างจานพวกสไลด์นะคะ แล้วก็น้ำยาสำหรับทำให้ถ้วยชามพวกแก้วมันใสวิ้งนะคะ ก็จะหมดแล้วก็ต้องได้ซื้อ <laughs> ดังนั้นวันนี้หลังจากที่ป๊าป๊าส่งแม่น้องแล้วค่ะป๊าป๊าก็จะไปช้อปปิ้งนะคะ
Allt หมดแล้ว ja.
เดี๋ยว <laughs> ป๊าป๊าว่าทุกอย่างหมดแล้วใช่ไหม คือเราซื้อมา spare นะคะ มาสำรองไว้แบบใช้ได้นานมากเลยค่ะ จนบางทีเราลืมเช็คไงคะว่ามันหมดหรือยัง มันใกล้หมดหรือยังอะไรอย่างเงี้ย มันไม่เหมือนของกินใช่ไหมคะ ที่เราต้องเช็คอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันเป็นของใช้ภายในบ้านอะบางทีแบบเราก็ไม่ได้เช็คอะไรอย่างเงี้ยค่ะอุ้ยฝนตกแรงมากเลยค่ะ นี่แหละค่ะสวีเดนหน้าฝนมีตลอดทั้งปีเลยนะคะ หน้าฝนมีตลอดทั้งปีเลย เมื่อกี้หัวหน้าก็ส่งข้อความมานะคะ ว่าให้ไปทำความสะอาดห้องสตูดิโอก่อนค่ะ เพราะว่าเผื่อบางทีมีคนออกไปแล้วเดี๋ยวเขาล็อกห้องนะคะ เราก็จะเข้าไม่ได้ เขาก็ส่งรหัสมาให้ค่ะ นี่แหละค่ะ งานทำความสะอาดออฟฟิศนะคะ เวลามีงานอะไรมีอะไรที่เรายังไม่รู้หัวหน้าเขาก็จะส่งข้อความมาบอกเราแบบนี้แหละค่ะ ตอนนี้นะคะแม่น้องก็เลิกงานแล้วค่ะ ป๊าป๊าก็มารับนะคะ ฝนตกแรงมากเลย หลังจากที่เลิกงานมานะคะ แม่น้องก็รีบมาทำกับข้าวค่ะ ก็มาทำข้าวผัดกุ้งนะคะ ป๊าป๊าก็หุงข้าวไว้รอ หนาวแล้วคะลูก <laughs> น้องพอใจหนาวนะคะ
Är du trött? Ja. Nej, vad är du?
มาค่ะ มากินข้าวกับแม่น้องและครอบครัวนะคะ
Vi är hungriga, mamma. Jag är ledsen.
Ingen fara.
Hungrig. Vi start eat.